โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Film TP Racing นะทุกคน วันนี้นะทุกคนเราจะพาคุณผู้ชมนะ มาดูของหนึ่งอย่างนะทุกคนผมทำการสั่งมาจะเป็นอะไรนะ นี่เลยนะทุกคนมันคือกล่องกระดาษเปล่าๆหนึ่งใบแฮ่ไม่ใช่นะทุกคนมันเป็นไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยดีกว่าว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรนะทุกคนว่าข้างในจะเป็นอะไร เพื่อเป็นการให้เสียเวลาเดี๋ยวเราแกะเลยนะทุกคนนี่มาดูครับมาดูนะฮะนี่ดูใกล้นะครับ ผมจะแกะให้ดู คัตเตอร์ขมเหลือเกินไอเวนนะ เกินทุกคนจะผมมาแกะตรงนี้ดีกว่า รอแป๊บมาดูใกล้เลยตากล้อง นี่ แกะให้ดูแกะให้ดู นะครับ นี่เฮ้ย มันคืออะไรทุกคนโห เดี๋ยวเปิดดูก่อนเฮ้ย นี่เลยฮะ มันเขียนว่าวิบวับปลอดสารคือไม่กัดยางด้วยนะทุกคนทุกคนอาจจะรู้ว่ามันคืออะไร ตัวนี้นะฮะคือน้ำยาเช็ดชุดชิ้นดำนะครับ แล้วก็เช็ดยางด้วย ยางทำให้ดำได้ด้วยนะทุกคน ซึ่งผมเคยทำคลิปแนวทำความสะอาดรถไปก็จะมีตัวกีวี กีวีกินทีที่ผมเคยใช้ไปนะทุกคนที่เวลาฉีดมันจะเป็นสเปรย์มันจะเป็นโฟมมาแล้วรอให้มันแห้ง แต่ว่าตัวนี้จะเป็นน้ำนะทุกคนจะเป็นน้ำซึ่งหลักๆผม ไม่ได้ตั้งใจมาไม่ได้ซื้อมาเพื่อจะเช็ดยางนะทุกคนแต่เราจะมาเช็ดชุดชิ้นดำสำหรับ ชุดชิ้นดำที่มันแบบ มันสีมันจืดมันชืดอย่างเงี้ยนะทุกคนนะก็เลยบอกว่าอยากจะลองเหมือนกันว่าเห็นในรีวิวเนี่ยแบบโอ้ยแบบเช็ดแล้วแบบ ฮะ แม่งโคตรดำอ่ะทุกคนนะก็อยากจะลองเหมือนกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคน ซึ่งในนี้ก็เขียนว่าเป็นสูตร silicone oil เกรดพรีเมียมเกรดพรีเมียมทุกคนแต่ราคานะถูกมากเดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายคลิปว่าราคาเท่าไหร่นะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองดูคุณภาพก่อนว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนว่าผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน อันนี้เพิ่งแกะกล่องจริงๆของมาถึงนานแล้วแต่กลัวคุณผู้ชมไม่ได้ดูแล้วทุกคนก็เลยแบบเดี๋ยวถ่ายดูก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะรู้ไปพร้อมกันว่าเช็ดปุ๊บเนี่ยจะดีไหมจะดำไหมนะทุกคนนะครับแต่เห็นในรีวิวเนี่ยเยอะนะทุกคนดีทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ยังไม่เคย รู้ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะลองกันนะทุกคน แล้วก็เขียนว่าการันตีคุณภาพนะทุกคนแล้วจะมีบอกว่าปลอดสารกัดหน้ายางนะทุกคนเพราะว่าน้ำยาบางตัวเนี่ยถ้าเอามาเช็ดยางเนี่ยบางทีอาจจะให้หน้ายางมันแบบมันขาดมันเนี้ยนะทุกคนก็ต้องเลือกดูกันดีๆนะทุกคนแนะนำก็น่าจะเป็นน้ำยาที่ว่าเอาไว้เช็ดยางโดยเฉพาะนะครับแล้วก็เนี่ยครับทนความร้อนและกันน้ำ 100% กันน้ำ 100% นะทุกคนนะครับแล้วก็เคลือบยางดำสนิทแล้วก็ติดทนนาน 20 วันโอ้โหเกือบเดือนนะทุกคนแม่งสุดยอดนะทุกคนนี่แล้วก็มีเพจของเขานะครับเพจวิบวับนะน้ำยาเคลือบยางดำตัวนี้สามารถเคลือบยางดำได้ แล้วก็สามารถเคลือบชุบชิ้นดำได้นะทุกคนนะฮะว่าจะเป็นยังไงทุกคนเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับลองกันนะแล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะมีก็คือ2อย่างนี้นะครับมีผ้ากับเป็นฟองน้ำนะทุกคนเป็นฟองน้ำผ้าเอามาเช็ดแบบเช็ดก่อนนะทุกคนเช็ดก่อนที่เราจะเช็ดนะครับซึ่งผมจะลองตรงนี้ให้ดูนี่ นี่ เดี๋ยวลองให้ดูว่ามันดำแล้วนะไม่ใช่มันดำนี่มันซีดมันซีดแม่งลวนลวนทุกคนลวน <laughs> นะทุกคนก็อื่นเลยเดี๋ยวผมจะเช็ดให้ดูก่อนเลยจริงๆควรไปหานี่มาก็ได้นะทุกคนเพราะมันเป็นแบบมันไม่ได้แบบมันเนี่ยมันเหลวมันเหลวจนแบบเนี่ยเหมือนกับน้ำธรรมดาเลยนะครับไปหาสเปรย์มาก็ได้สเปรย์ไว้ฉีดนะทุกคนจะได้แบบไม่ต้องเทมันจะได้แบบไม่เปลืองมากอะไรประมาณนั้นนะทุกคนแต่ผมไม่มีนะเดี๋ยวแม่งเอาอย่างนี้เลยทุกคนไม่เป็นไรมีขวด นะเดี๋ยวราคาดูกันท้ายคลิปเอาไว้ก่อนทุกคนเดี๋ยวจะกล้องมาดูใกล้เลยนี่เดี๋ยวจะเริ่มเช็ดนะเดี๋ยวดูก่อนนี่ตรงนี้ที่เราจะลองให้ทุกคนได้ดูนี่ผมเอียงให้ดูตรงนี้นะว่ามันจะดำไหม เราจะลองกันเปิดมาแล้ว ดมกลิ่นก่อนกลิ่นเหมือนกีวีเลยกีวีที่เอาไว้ขัดรองเท้าอ่ะประมาณนั้นมาดูเลยเดี๋ยวเราจะต้องเทไงดีวะอย่างนี้ดีกว่าปึ๊บพอแค่นี้พอมาตะกล้องดูใกล้ๆไปลองเช็ดให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนี่ เฮ้ย เฮ้ยยอด เป็นไงเฮ้ย โอ้ ผู้ชมมันจะเป็นฟองนะเหมือนเป็นน้ำยาแบบต้องรอมันแห้งมั้งเนี่ยนะน่าจะรอมันแห้งแล้วมันอาจจะดำเลยอ่ะเฮ้ย ทุกคนดูดิจากสีซีดๆโอ้โห สุดจริงอะสุดจริงแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาไอ้ที่ฉีดสเปรย์ดีกว่านะทุกคนอย่างเงี้ยเปลืองนะครับแล้วก็มันจะได้โดนอย่างเงี้ยเต็มๆนะผมไปหาที่ฉีดสเปรย์ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเราค่อยกลับมาโอเคไป
A few moments later.
โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผม ทำการเอามาใส่สเปรย์แล้วนะเดี๋ยวเราจะลองอีกฝั่งหนึ่งทุกคนเนี่ยมาดูใกล้ๆเนี่ยว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมลองฉีดดูก่อนไม่รู้ว่ามันฉีดแล้วจะเป็นยังไงนะได้แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองกันว่าฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะดิ ปึ๊บปึ๊บพอฉีดแค่นี้นะครับจากนั้นนี่เอาฟองน้ำถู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  โคตรเท่อะดูดิ ป่ะ เป็นไง โหตอนนี้เราฉีดเสร็จแล้วทุกคนเป็นไง ดูดิ ดำเลยอะดำเลยอะ แม่งเจ๋งแล้วทุกคนจากแบบสีเทาซีดๆอะดูดิ ดำเนี่ยกับอะไรเลยเห็นปะแม่งดีป่ะแต่เพื่อให้คุณผู้ชมเห็นชัดขึ้นเดี๋ยวเราจะมาฉีดตรง บางโคลนกันดูนี่แต่กล้องมาดูฝั่งนี้ นี่ทุกคนเห็นบางโคลนไหมสีอย่างนี้นะสีอย่างนี้เลย พอเปลืองนะนี่ถู โอ้โห แม่ง สุดยอดอ่ะ เนี่ย มันเจ๋งทุกคนเดี๋ยวเราจะลองนี่กันดูเอาข้างๆด้วยนี่ ถูเข้าไป นี่แม่ง ดำเลย นะโอ้โหแม่งดีจริงทุกคนแม่งดีจริงนะเดี๋ยวผมจะรอปล่อยให้มันแห้งก่อนแล้วเราค่อยดูว่ามันจะออกไหมแล้วทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก็เลยเดี๋ยวผมขอเช็ดทั้งคันก่อนแล้วเราจะมาดูว่าเช็ดทั้งคันแล้วเนี่ยรถมันจะแบบเทพขนาดไหนอ่ะนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเคไป
A few moments later.
โอเคทุกคนตอนนี้ครับผมทำการเช็ดทั้งคันแล้วนะครับมาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงทุกคนนี่ก็เห็นไหม โอ้โหแม่งดำจริงทุกคนแม่งดำจริงนะเนี่ยดูตรงบางโคลนดิ เมื่อกี้นี่แบบสีเทาซีดเลยนะตอนนี้แบบ ดำจนแบบดูดิโอ้โหโอ้โหคราบกีวีทั้งนั้นนะกลิ่นมันเหมือนกีวีทุกคนกลิ่นเป็นกีวีเลยนะครับประมาณนี้นะทุกคนจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะลองมานี่ทุกคนเช็ดยางดูว่ามันจะดำจริงไหมนะทุกคนเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นน้ำยาเช็ดยางนะทุกคนมันเขียนว่าเป็นน้ำยาเช็ดยางแล้วก็เช็ดชุดชิ้นดำได้ด้วยนะทุกคนแต่เราจะมาลองกันว่าเช็ดยางแล้วเนี่ยมันจะดำเดี๋ยวแบบเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่ไปเช็ดล้อนี้กันเลยนะครับนี่ไปเช็ดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ผ้าตัวนี้แหละแล้วทุกคนดีว่าใช้ฟองน้ำเรามันไม่ค่อยติดนะนี่แล้วฉีดกันเลยนะครับฉีดไปก่อนนะครับฉีดไปก่อนแล้วลองถูดู เนี่ย ผมไปเช็ดแค่แก้มมันนะทุกคนเช็ดแค่แก้มยาง นะครับนี่ เฮ้ย ดูดิเฮ้ยทุกคนเห็นรอยแตกต่างไหมดูฝั่งนี้กับฝั่งนี้ดิทุกคน โอ้โห สีแม่งแตกต่างกันเลย นะเอางี้เดี๋ยวผมฉีดให้ทั่วเลยฉีดให้ทั่วเลยแล้วเช็ดทีเดียว นี่ ดูดิ โอ้โห สุดยอด ยางแม่งดำเลยอ่ะ แม่งเจ๋ง ทุกคนแม่งโคตรเท่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเช็ดทั้งคันก่อนเช็ดยางแล้วก็เช็ดชุดสีเช็ดแล้วเดี๋ยวเช็ดยางให้ทั้งคันเลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเช็ดทั้งคันแล้วจะเป็นยังไงนะครับไป
A few moments later.
โอเคทุกคนนะตอนนี้ผมทำการเช็ดทั้งคันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเช็ดทั้งชุดสีเช็ดสีชุดชิ้นดำนะชิ้นดำตัวนี้นะทุกคนแล้วก็เช็ดทั้งยางแล้วนะครับนี่มาดูใกล้ๆนะครับ หลักๆเลยนะทุกคนตัวเนี้ยถ้าจะให้มันเด่นเช็ดยางยางนี่แบบดำเลยอะสังเกตข้างบนไหมข้างบนมันนี่ไงข้างบนมันโดนไอ้นี่มามันเหยียบพื้นไงข้างๆมันก็ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นี่ผมเช็ดขอบของข้างนะครับนี่เป็นไงทุกคนฮ่านะแต่บอกก่อนเลยรถไม่ได้ล้าง <laughs> รถไม่ได้ล้างทุกคนนะเพราะว่ามันยังไม่เปื้อนมากขี้เกียจล้างว่าฝนมันตกบ่อยช่วงนี้ก็เลยยังขี้เกียจอยู่นะครับนี่ประมาณนี้ทุกคนเห็นไหมแม่งดำเลยอ่ะแม่งสุดจริงนะแม่งสุดจริงนะทุกคนแล้วก็เช็ดแล้วแบบดำเลยคืนสภาพชุดชิ้นดำได้ด้วยนะครับประมาณนี้ทุกคนถ้าใครสนใจก็ลองไปสั่งได้ทุกคนมันชื่อเพจอะไรสักอย่างเพจวิบับน้ำยาเคลือบยางดำนะทุกคนถ้าใครสนใจลองไปสั่งกันได้นะครับลองไปสั่งกันได้แล้วลองมาเช็คดูกันได้ว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนนะครับว่ามันจะดีไหมส่วนเรื่องราคาทุกคนถูกมากซื้อมา2ขวดในราคา100 บาท2ขวด100 บาทนะทุกคนแล้วก็รวมค่าส่ง50 บาทนะทุกคนทั้งหมด150 บาทเท่านั้นนะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ Film TP Racing นะทุกคน EP หน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามกันนะฮะ EP นี้ก็ขอลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ครับโอเคบาย